ค่ะสวัสดีนักเรียนชั้นป.5 ทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์เรื่องลักษณะทางพันธุกรรมของพืชสัตว์และมนุษย์นะคะ ค่ะการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม ไม่ได้มีแต่มนุษย์เท่านั้น พืชและสัตว์ต่างก็มีการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมเช่นกันนะคะ สัตว์มีหลากหลายชนิด หลากหลายพันธุ์ มีลักษณะหน้าตา รูปร่าง ลักษณะความสูง สีผิว สีขน ลักษณะของขน ลักษณะของหูที่แตกต่างกัน แต่สัตว์ชนิดเดียวกัน จะมีลักษณะที่เหมือนหรือคล้ายคลึงกัน เช่น ลูกแมวอาจจะมีขนสีขาวและมีลวดลายเหมือนกับพ่อ และมีขนฟูยาวเหมือนกับแม่ พืชก็เช่นกันค่ะ เช่นกันกับมนุษย์และสัตว์ นั่นก็คือพืชมีความหลากหลายชนิด หลากหลายพันธุ์ มีลักษณะ สี รูปร่าง และขนาดของราก ลำต้น ใบ ดอก และผล รสชาติของผล หรือความสูงที่แตกต่างกันไป แต่พืชชนิดเดียวกันจะมีลักษณะที่เหมือนหรือคล้ายคลึงกันนะคะ ต้นพืชของพ่อแม่นะคะ ต้นลูกออกมาก็จะมีลักษณะคล้ายคลึงกันเหมือนพ่อกับแม่นั่นเองค่ะ นักเรียนดูเกร็ดความรู้นะคะ นักวิทยาศาสตร์ชาวออสเตรเลียชื่อเกรเกอร์โยฮันเมนเดลนะคะ เป็นบิดาแห่ง พันธุศาสตร์ เป็นผู้ที่ค้นพบลักษณะการถ่ายทอดทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตนะคะ ค่ะสำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ คุณครูอยากถามนักเรียนว่าลักษณะทางพันธุกรรมของพืชและสัตว์และมนุษย์นั้นจะมีลักษณะคล้ายใครคะ นักเรียนคนไหนตอบได้นะคะ ตอบใต้เม้นต์ให้ครูได้เลยนะคะ ครูจะมีคะแนนเพิ่มให้ค่ะ ค่ะ เรามาดูนะคะ รูปภาพ เขาบอกว่าให้นักเรียนสังเกตแล้วลากเส้นโยง ลูกสัตว์กับแม่สัตว์ให้ถูกต้องและสัมพันธ์กัน นักเรียนดูภาพข้างบนกับข้างล่างเลยนะคะ หน้า 64 ในแบบฝึกหัดวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ ค่ะ เรามาดูเลยนะคะ ภาพที่1คือภาพเป็ด ภาพเป็ดที่นักเรียนเห็นนะคะ นั่นก็คือภาพ ลูกเป็ดค่ะ ลูกเป็ดจะมีลักษณะเหมือนใคร อันนี้คืออะไรคะ แกะใช่ไหมคะ หรือว่าแพะคะ อันนี้ม้าลาย อันนี้แม่เป็ด แม่ไก่ แม่แมว แม่วัวนะคะ แสดงว่าลูกเป็ดจะหน้าตาเหมือนแม่เป็ดใช่ไหมคะ นักเรียนก็โยงมาเลยค่ะ โยงเส้นมานะคะ เหมือนกับเป็นการเล่นเกมนะคะ โยงเส้นมา นักเรียนก็จะเห็นทางออกใช่ไหมคะ ทางออกคือลูกเป็ดกับแม่เป็ดนะคะ ต่อไปภาพที่2เป็นลูกวัว นักเรียนก็โยงไปเลยค่ะ ไปหาแม่อะไรคะ แม่วัวใช่ไหมคะ นักเรียนก็หาเส้นไปเลยค่ะ เส้นทางที่สามารถที่ลูกวัวสามารถเดินไปหาแม่ได้นะคะ ภาพต่อไปนะคะ แกะค่ะ ลูกแกะ ลูกเจี๊ยบหรือลูกไก่ ลูกม้าลาย ลูกแมว นักเรียนทำเองนะคะ หน้าถัดไปค่ะ หน้าที่ 65 ให้นักเรียนสังเกต แล้วร่วมกันวิเคราะห์และตอบคำถาม นักเรียนสังเกตไหมคะ พ่อกระต่ายใช่ไหมคะ พ่อกระต่ายจะมีลักษณะเป็นยังไงคะ หูจะยาวใช่ไหมคะ แม่กระต่ายหูจะสั้นกว่าพ่อ ต่อมาพ่อกระต่ายจะมีลักษณะเป็นสีขาว แม่กระต่ายจะมีลักษณะเป็นสีน้ำตาลใช่ไหมคะ สีน้ำตาล สีขาว พ่อสีขาว ต่อมาหูพ่อหูยาว แม่หูสั้นใช่ไหมคะ ขนล่ะคะ จะสังเกตว่าพ่อจะมีลักษณะขนยาว แม่จะมีลักษณะขนสั้น พอลูกออกมาใช่ไหมคะ ลูกกระต่ายตัวที่หนึ่ง เกิดจากพ่อกับแม่ใช่ไหมคะ ลูกกระต่ายตัวที่สอง ลูกกระต่ายตัวที่สาม ต่อมา ข้อที่หนึ่งเขาถามว่าแม่กระต่ายมีลูกกระต่ายกี่ตัว 1 2 3มีทั้งหมด3ตัวนะคะ มีทั้งหมด3ตัว ลูกกระต่ายมีลักษณะคล้ายคลึงหรือเหมือนพ่อกับแม่หรือไม่อย่างไรนะคะ คำตอบนะคะ ตัวอย่างที่คุณครูนำมาให้นะคะคำตอบ เช่นกระลูกกระต่ายตัวที่หนึ่ง จะมีหูยาว นี่คือตัวที่หนึ่งนะคะ จะมีหูยาว เหมือนพ่อ แต่มีขนสั้น ขนสั้นเหมือนกับแม่เขาเลยนะคะ มีขนสั้นเหมือนแม่ แล้วก็มีสีน้ำตาลเหมือนแม่ด้วย ต่อมาลูกกระต่ายตัวที่2คือตัวนี้นะคะ จะเห็นว่ามีลักษณะหูยาวเหมือนพ่อ แล้วก็ขนก็จะยาวเหมือนพ่อด้วยนะคะ มีขนยาวและหูยาวเหมือนพ่อ แต่มีสีนะคะ มีสีเหมือนแม่เลยคือสีน้ำตาล ต่อไปลูกกระต่ายตัวที่3เราจะสังเกตเห็นว่า หูเขาจะสั้น ขนสั้น แล้วก็ สีเหมือนพ่อเลยนะคะ สีขาว เราจะได้ว่า ลูกกระต่ายตัวที่3มีสีขาวเหมือนพ่อ มีขนสั้นและหูสั้นเหมือนแม่นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่3ลักษณะใดบ้างของกระต่ายที่เป็นลักษณะทางพันธุกรรม เมื่อสักครู่นี้เรารู้แล้วนะคะ ลักษณะที่เราสังเกตเห็นนั่นก็คือ หูยาวใช่ไหมคะ หูยาว หูสั้น ขนยาว ขนสั้น แล้วก็อะไรคะ สีใช่ไหมคะ สีขน สีขน น้ำตาล กับสีขนสีขาวใช่ไหมคะ นี่คือลักษณะที่สามารถถ่ายทอดมายังลูกของกระต่ายได้นะคะ เราจึงสรุปได้ว่าลูกกระต่ายนะคะที่ออกมา จะมีบางลักษณะที่เหมือนพ่อ เช่น หูยาวหูสั้น ขนยาวขนสั้น ขนสีน้ำตาลหรือขนสีขาวนะคะ อาจจะเหมือนพ่อหรือเหมือนแม่ก็ได้นะคะ ค่ะ ต่อมาข้อที่3หน้า66นะคะ ลูกไก่ที่ย้อมขนเป็นสีชมพูเกิดจากพ่อและแม่ไก่ที่มีขนเป็นสีชมพูหรือไม่ ส่วนมากลูกไก่จะมีลักษณะเป็นยังไงคะ สีดำ สีเหลือง สีน้ำตาลใช่ไหมคะ สีชมพูที่เราเห็นนะคะ ไม่ได้เกิดจากสีขนของลูกไก่ที่เกิดมาโดยตรง แต่เกิดจากการที่ มนุษย์นะคะย้อมขนสีให้มันเป็นสีชมพูเพื่อที่จะนำมาขายนะคะ ส่วนมากที่เราเห็น เราจึงสรุปได้ว่า พ่อและแม่ไก่สีขนไม่ได้เป็นสีชมพู เพราะสีขนสีชมพูเกิดจากการนำสี มาย้อมขนลูกไก่เพื่อให้เกิดความสวยงามไม่ใช่สีขนไก่ที่เกิดจากธรรมชาติ ดังนั้นจึงไม่สามารถถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมได้นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 4 ยกตัวอย่างลักษณะของพืชที่สนใจที่สามารถถ่ายทอดลักษณะไปยังรุ่นลูกต่อไปได้ 3 ลักษณะนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ชื่อพืชยกตัวอย่างเช่นกุหลาบนะคะ คุณครูนำมาคือกุหลาบนักเรียนอาจจะเอานอกเหนือจากคุณครูก็ได้นะคะ เช่นกุหลาบลักษณะที่ถ่ายทอดไปยังรุ่นลูกนะคะเช่นขอบใบหยัก เช่นขอบใบหยัก กลีบดอกสีแดง อันนี้สระอีนะคะกลีบดอกสีแดง ลำต้นมีหนาม นี่คือลักษณะที่สามารถถ่ายทอดได้นะคะ เป็นแผนภาพนะคะความคิดลักษณะทางพันธุกรรมของต้นกุหลาบ นักเรียนอาจจะเอาต้นอื่นก็ได้นะคะต้นดาวเรืองต้นจำปีจำปาต้นอะไรก็ได้นะคะ ต่อไปข้อที่ 5เขียนเครื่องหมายถูกในวงกลมหน้าข้อความที่ถูกเขียนเครื่องหมายผิดในวงกลมหน้าข้อความที่ไม่ถูกนะคะข้อที่ 1ลักษณะที่ถ่ายทอดจากพ่อแม่สู่ลูกเรียกว่าการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมถูกไหมคะ ถูกต้องนะคะ ข้อที่ 2นักเรียนมีลักยิ้มเพราะนักเรียนมีลักษณะทางพันธุกรรมเหมือนครู เหมือนครูไหมคะไม่ใช่นะคะครูไม่ใช่พ่อแม่ของนักเรียนนะคะไม่สามารถถ่ายทอดลักษณะไปให้นักเรียนได้ ไม่สามารถถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมไปยังนักเรียนได้นะคะ คนที่จะเหมือนคุณครูคือ ลูกของคุณครูนะคะ นักเรียนก็จะมีลักษณะเหมือนพ่อแม่ของนักเรียนนะคะ ต่อไป 5.3 ลูกได้รับการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมจากพ่อแม่ถูกต้องค่ะ ข้อ 4 จมูกโด่งตาสีน้ำตาลเป็นลักษณะที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรม ถูกต้องค่ะ ข้อที่ 5.5 พ่อและแม่มีเส้นผมตรง ดังนั้นลูกจะต้องมีเส้นผมตรงเท่านั้น อาจจะไม่ถูกต้อง เพราะว่านักเรียนอาจจะผมหยักศกเหมือนปู่ย่าตายายก็ได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้รู้แล้วว่าลักษณะการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมไม่ว่าจะเป็นพืช สัตว์ หรือว่ามนุษย์นะคะ ก็จะมีการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมจากพ่อแม่ไปสู่ลูกนะคะ หรือนักเรียนอาจจะมีลักษณะคล้ายปู่ย่าหรือตาหรือยายของเราก็ได้นะคะ ค่ะสำหรับการเรียนในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นักเรียนอย่าลืมส่งงานนะคะ สวัสดีค่ะ